สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองและน้องๆทุกคนค่ะ พบกับครูปูในรายการภาษาไทยไม่จำกัด รายการที่จะพาน้องๆไปเรียนรู้ภาษาไทย ผ่านเรื่องราวต่างๆที่น่าสนใจ เพราะภาษาไทยไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในห้องเรียน หรือในหนังสือเรียนเท่านั้น แต่ภาษาไทยอยู่รอบๆตัวเราค่ะ และในวันนี้นะคะ ครูปูมีพยัญชนะไทยตัวที่ 41 มาเป็นผู้ช่วย พยัญชนะตัวนี้นะคะ เป็นอักษรสูง น้องๆ คะ ทราบไหมคะว่าเป็นพยัญชนะอะไรคำตอบก็คือ ตัวหอนั่นเองค่ะ แต่จะเป็นหออะไรนะ ครูปูใบ้ให้ว่าเป็นอวัยวะที่ทำให้เราได้ยินเสียงค่ะ ได้คำตอบกันแล้วใช่ไหมคะ ผู้ช่วยของครูปูในวันนี้ก็คือ หอหูนั่นเองค่ะ น้องๆ คะ หูเป็นคำนามที่หมายถึงอวัยวะที่ใช้รับเสียงค่ะ แต่ถ้าเป็นคำราชาศัพท์ เราจะใช้คำว่า พระกันค่ะ กันที่มีความหมายว่าหูจะเขียนสะกดด้วยกอไก่รอหัน และสะกดด้วยนอนเนนค่ะ น้องๆ คะ นอกจากหูจะเป็นชื่อของอวัยวะแล้วนะคะ ก็ยังเป็นชื่อของพืชได้อีกด้วยค่ะ วันนี้หอหูจะพาน้องๆ ไปรู้จักใบหูหมีค่ะ แต่ก่อนที่จะไปรู้จักใบหูหมี เช่นเดิมนะคะ ครูปูมีคำถาม 3 ข้อเพื่อเป็นเป้าหมายในการดูและฟัง เราไปดูคำถามด้วยกันเลยค่ะ คำถามข้อที่ 1 ชื่อหูหมีมีที่มาจากอะไร คำถามข้อที่ 2 ต้นหูหมีมักจะพบได้ในที่ใดนะคะ และคำถามข้อที่ 3 นะคะ เพราะเหตุใดต้นหูหมีจึงเป็นตัวชี้วัดความชื้นในป่าค่ะ น้องๆ คะ เราจะไปหาคำตอบด้วยกันในรายการภัตตาคารบ้านทุ่งค่ะ
ทั้งโครงสร้างเรือนยอดและชนิดพันธุ์เนี่ยจะมาก
ครับ
คิดว่าหลากหลายที่สุดที่หนึ่งยิ่งใกล้เส้นศูนย์สูตรยิ่งอากาศร้อนชื้นมากๆพืชพันธุ์ก็จะหลากหลายมากขึ้น
จริงๆแล้วเนี่ยป่าตรงนี้มันเป็นป่าสงวนเป็นป่าอนุรักษ์เป็นป่ายังไงครับหัวหน้า
เป็นป่าต้นน้ำเป็นป่าต้นน้ำ
เป็นป่าต้นน้ำ เพราะฉะนั้นวันนี้สตางค์ก็จะขอติดตามทีมงานไปศึกษา
ใช่
ศึกษาทั้งป่าศึกษาทั้งการทำงานในป่าของเจ้าหน้าที่แล้วก็ศึกษาด้วยว่า รสชาติของผักหูหมี
หูหมีในสมัยพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยที่อยู่ในป่าเนี่ยก็เป็นอาหารค่อนข้างจะเป็นอาหารหลัก
ครับผม
เขาเรียกว่าคะน้าฤาษีหรือคะน้าป่า
ครับผมถ้าอย่างนั้นวันนี้บรรดาคุณลุงคุณตาที่เคยเป็นสมัยก่อนเรียกว่าสหายเนี่ย
ใช่ใช่
คงจะคุ้นเคย
คุ้นเคย
นะครับ
คะน้าฤาษี
คะน้าฤาษีหรือว่าผักหูหมีจะมีดีอย่างไรไปลุยกันครับ
ก็ลกเวทลองหน่อย
ขอกันแบบดื้อๆเด็ดเอาได้ง่ายๆเพราะไม่มีใครคิดเสียดายหรอกครับที่นี่เขาอยู่กันแบบวัฒนธรรมการให้ไม่ใช่แลกเปลี่ยนหรือว่าซื้อขายแต่อย่างใดแค่เก็บไปกินเก็บได้เท่าไหร่ก็ไม่ว่ากัน และนี่คือดงผักกูดข้างคลองมองเห็นยอดสวยชูหัวหน้าก็เลยกลูเข้าไปเก็บเด็ดล่ะครับ เราเดินผ่านสวนหัวหน้าก็ชวนให้เห็นการเกษตรแบบหลากหลายชนิดในพื้นที่เดียวกันของชาวบ้าน มีไว้ให้เก็บทานกันหลากหลาย นี่คือต้นกาแฟเมื่อแก่ตัวปลดระวางก็นำมาเผาถ่านสร้างแหล่งพลังงานไว้ใช้ในครัวเรือนได้ครับ
ชะมวงหรือส้มโมงเป็นพืชตระกูล กาซิเนียวงเดียวกับมังคุด
ครับ
วงเดียวกับส้มแขก
ครับ
หรือส้มควาย กินได้เหมือนกัน
แวะถ่ายทักเก็บพืชผักทั้งยอดและผล ดีกรีความเปรี้ยวมีสูงล้นอย่างชะมวง มุ่งหน้าต่อพ่วงไปเจอลานตากหมากของชาวบ้าน คนคลองเรือมีรายได้งดงามจากการขายหมากในแต่ละปี ทั้งหมากอ่อนและหมากแก่ คุณยายที่กำลังนั่งดูอยู่ทางบ้านคงจะแย่ เพราะเห็นหมากแก่และเปรี้ยวปากอยากหาพลูใช่ไหมล่ะครับ จากนั้นเราก็มาถึงบริเวณที่จะข้ามฟากไปอีกฝั่ง กิจกรรมหนึ่งที่นักท่องเที่ยวชอบใจยิ่งนัก เรียกว่าหลงรักคลองเรือเลยก็ว่าได้ นั่นก็คือการล่องแพธรรมชาติอย่างไม้ไผ่ตะเวนไปแวะชิมผลไม้ตามสวนต่างๆของชาวบ้าน ถ้าใครอยากไปเที่ยวก็ประสานติดต่อไปได้นะครับ หลังจากขึ้นพ้นลำแพหัวหน้าก็พาทีมงานไปแลไปดูเพื่อศึกษาผักป่าอายุยืน ซึ่งเคยมีการรวบรวมไว้เป็นตำรับตำราวิชาการงานวิจัย มีหัวข้อว่าเรื่องการจัดการผักป่าพื้นบ้านด้านการผลิตการตลาดและการอนุรักษ์ มีข้อมูลดีนักพร้อมรูปภาพประกอบกว่า 64 ชนิด ที่สามารถกินได้ และคนในพื้นที่รู้จักนำมาทำกินครับ
นี่อะไรอย่างวะ นี่สักค้าน เขา เท่าคานะข้าวยาไอ้เขาเรียกว่า เบญจกูล กินได้มันตระกูลพริกไทย
ครับ
มันเป็นตระกูลบิโกเนีย
ครับผม
พืชบิโกเนียที่อวบน้ำหักการกินได้
ครับ
ลักษณะเวทเฉิงเข้าริมห้วยตันเข้ามันอยู่จะเหนินเข้า
เชิญเข้า
หูมี10 ตอน
เราเดินมาถึงซึ่งแหล่งต้นตอ ต้นหูหมีก็ชูใบรออวดโฉมสวยงาม ต้นหูหมีนั้นเป็นไม้ล้มลุกขนาดเล็ก ใบมีรูปทรงไม่สมมาตร จนทำให้ผู้ที่พบเห็นจินตนาการไปตามความนึกคิด ว่าละไม้คล้ายหูหมี คุณผู้ชมดูดีๆว่าใกล้เคียงไหมล่ะครับ โคนใบนั้นจะเว้าคล้ายรูปหัวใจ แต่ทั้งสองด้านจะเว้าไม่เท่ากัน ใบจะเรียงสลับกัน ขอบใบมีรอยหยักคล้ายฟันปลา ส่วนของดอกนั้นก็สวยน่าชม สีขาวสวยช่วยชูให้เด่นด้วยฐานรองดอกรูปถ้วย มี 4-5 กลีบ ยาวประมาณ 2-3 เซนติเมตร มีขนขึ้นประปรายครับ ต้นหูหมีนั้นเป็นพืชที่มีความต้องการความชื้นสูง มักจะพบตามที่ลุ่มป่าฝน ผักหูหมีก็จะขึ้นอยู่ระหว่างรายทาง หัวหน้าบอกว่าเป็นพืชที่บ่งชี้หรือว่าเป็นตัวดัชนีชี้วัดความชื้นในสภาพพื้นที่ป่า ถ้าเกิดว่าพื้นที่ป่าที่มีความแห้งแล้งเราจะไม่มีทางพบหูหมีได้อย่างแน่นอนครับ แล้วถ้าเกิดว่าแสงแดดเยอะมากเกินไปก็คือจะไม่เจริญเติบโตนั่นเอง มันก็เหลือกถีเกิดนะ <laughs> ซึ่งจะพบมากในป่าดงดิบแถบประเทศมาเลเซีย อินโดนีเซีย และภาคใต้ของประเทศไทย
เป็นอย่างไรกันบ้างคะน้องๆ หลังจากดูรายการภัตตาคารบ้านทุ่ง เราได้ไปรู้จักต้นหูหมีกันมาแล้วนะคะ และจากคำถาม 3 ข้อที่ครูปูให้น้องๆไปได้คำตอบไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูเฉลยด้วยกันเลยค่ะ คำถามข้อที่ 1 ชื่อหูหมีมีที่มาจากอะไร คำตอบก็คือมีที่มาจากลักษณะของใบหูหมีค่ะ ที่มีรูปร่างไม่สมมาตรกัน จึงจินตนาการได้ว่าเหมือนหูของหมีนั่นเองค่ะ คำถามข้อที่ 2 ต้นหูหมีมักจะพบได้ในที่ใด คำตอบก็คือมักจะพบได้ในที่ลุ่มป่าฝนค่ะ และในคำถามข้อที่ 3 นะคะ เพราะเหตุใดต้นหูหมีจึงเป็นตัวชี้วัดความชื้นของป่า คำตอบก็คือต้นหูหมีนะคะ เป็นพืชที่ต้องการความชื้นสูงค่ะ ดังนั้นเราจึงไม่พบต้นหูหมีในป่าที่มีความแห้งแล้ง หรือในที่ที่มีแสงแดดจัดๆค่ะน้องๆ น้องๆคะต้นหูหมีเป็นพืชล้มลุกคำว่าล้มลุกมีทั้งคำเป็นและคำตายคำเป็นก็คือคำว่าล้ม ส่วนคำตายก็คือคำว่าลุก เอ๊ะ แต่ว่าคำเป็นและคำตายคืออะไร น้องๆยังจำได้ไหมคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนหลักสังเกตคำเป็นและคำตายด้วยกันอีกครั้งนะคะ คำเป็นก็คือคำหรือพยางค์ที่มีตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่ กล กลม เกย เกล และกงค่ะ รวมทั้งแม่กอกาผสมกับสระเสียงยาว เช่น ฉัน ห้าม สวย ราว เก่ง หรือคำที่อยู่ในแม่กอกาผสมสระเสียงยาว เช่น แม่ มา ดี แบบนี้ก็เป็นคำเป็นเช่นเดียวกันค่ะ ส่วนคำตายคือคำหรือพยางค์ที่มีตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่ กก กบ กด หรือแม่กอกาผสมด้วยสระเสียงสั้น เช่นคำว่า ลุก จัด ภาพ หรือถ้าเป็นแม่กอกาสระเสียงสั้นก็เช่น และ ก็ เพราะ แบบนี้แหละค่ะ เป็นคำตายค่ะน้องๆ น้องๆ คะ ครูปูมีเทคนิคในการวิเคราะห์คำเป็นคำตายอย่างรวดเร็วมาฝากนะคะ นั่นก็คือเราจะดูที่ตัวสะกดก่อนค่ะ ระหว่างคำเป็นกับคำตาย คำไหนมีตัวสะกดมากกว่ากันคะคำตอบก็คือคำเป็นใช่ไหมคะ มีตัวสะกดมากกว่า แต่คำตายคือคำหรือพยางค์ที่มีตัวสะกดอยู่ในแค่3มาตรา คือแม่กกกบกดเท่านั้นเองค่ะ ดังนั้นวิธีการดูนะคะ ถ้าคำไหนที่สะกดอยู่ในมาตราแม่กกกบกด จะเป็นคำตายทันทีค่ะ ซึ่งถ้านอกเหนือจากนี้ก็จะเป็นคำเป็นนั่นเองค่ะ เพื่อเป็นการทดสอบความเข้าใจนะคะ เราจะมาฝึกวิเคราะห์คำเป็นและคำตาย ด้วยการดูที่ตัวสะกดอย่างรวดเร็วด้วยกันเลยค่ะ ข้อที่ 1 คำใดเป็นคำเป็น ครูปูถามหาคำเป็นนะคะ ระหว่างคำว่า ฉัน กับรักค่ะ ติ๊กตอกติ๊กตอกคำตอบก็คือ ฉันค่ะ เพราะมีตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่กล ข้อที่ 2 ข้อใดเป็นคำตายคะ ครูปูถามหาคำตายนะคะ ระหว่างสาบกับสวย ติ๊กตอกติ๊กตอกคำตอบก็คือ สาบค่ะ เพราะมีตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่กบนั่นเอง และข้อที่ 3 ข้อใดเป็นคำเป็น หาคำเป็นนะคะ ระหว่างมากับเตะ ติ๊กตอกติ๊กตอกคำตอบก็คือ มาค่ะ เพราะมาเป็นแม่กอกาผสมด้วยสระเสียงยาว ส่วนเตะเป็นคำตาย เพราะเป็นแม่กอกาผสมด้วยสระเสียงสั้นค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะน้องๆ ตอบกันถูกต้องไหมคะ ครูปูจะทบทวนความรู้และหลักสังเกตคำเป็นคำตายให้อีกรอบนะคะคำเป็นคือคำที่มีตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่กลกลม เกย เกลกง และแม่กอกาผสมด้วยสระเสียงยาวค่ะ ส่วนคำตายคือคำที่มีตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่กก กบ กด และแม่กอกาผสมด้วยสระเสียงสั้นค่ะ ซึ่งความรู้เรื่องคำเป็นและคำตายนี้นะคะ ก็จะช่วยให้น้องๆผันเสียงวรรณยุกต์ได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ และในช่วงฝึกทำข้อสอบโอเน็ตวิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้เป็นข้อสอบเรื่องคำเป็นคำตายค่ะ ซึ่งเรื่องคำเป็นคำตายนะคะ น้องๆจะได้เรียนกันตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เลยค่ะ แต่ในเรื่องนี้นะคะ ยังนำมาออกข้อสอบในชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 อยู่ค่ะ น้องๆ คะ เราจะมาดูข้อสอบโอเน็ตวิชาภาษาไทยชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ปี 2562 ด้วยกันค่ะ ป่าดิบชื้นมีอยู่ในภาคตะวันออกและภาคใต้ของประเทศไทย ข้อความข้างต้นมีพยางค์คำเป็นกี่พยางค์อีกรอบนะคะ ป่าดิบชื้นมีอยู่ในภาคตะวันออกและภาคใต้ของประเทศไทย ข้อความข้างต้นมีพยางค์คำเป็นกี่พยางค์ 1. 7 พยางค์ 2. 8 พยางค์ 3. 9 พยางค์ 4. 10 พยางค์และ 5. 11 พยางค์ค่ะ น้องๆ คะ ทบทวนนะคะคำเป็นคือคำหรือพยางค์ที่มีตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่ ก้น กลม เกย เกลกง และแม่กอกาผสมด้วยสระเสียงยาวค่ะ ในข้อความนี้มีพยางค์คำเป็นกี่พยางค์คะ ติ๊กตอก ติ๊กตอกคำตอบก็คือ ข้อ 3 มี 9 พยางค์นั่นเองค่ะ ได้แก่ ป่า ชื้น มี อยู่ ใน วัน ใต้ ของ ไทย น้องๆ คะ ถึงแม้ว่าสระไอจะอ่านออกเสียงสั้นและไม่มีตัวสะกด แต่เมื่อพยัญชนะใดก็ตามที่ผสมด้วยสระไอ ซึ่งดูหน้าตาเหมือนแม่กอกาไม่มีตัวสะกด จริงๆ แล้วมีเสียงตัวสะกดนะคะ จัดอยู่ในมาตราแม่เกยค่ะ เช่นคำว่าใต้ เมื่ออ่านออกเสียงยาวๆ จะอ่านเป็นใต้ ดังนั้นจัดเป็นคำเป็นค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะน้องๆ ตอบถูกไหมคะ เราได้ไปรู้จักเรื่องคำเป็นคำตาย และได้ลองฝึกทำข้อสอบโอเน็ตกันมาแล้วนะคะ ตอนนี้หอหูก็พร้อมแล้วที่จะพาน้องๆ ไปรู้จักน้ำในหู และโรคน้ำในหูไม่เท่ากัน เราจะไปดูด้วยกันในรายการคนสู้โรคค่ะ
ในหูไม่เท่ากันนี่คืออะไรแล้วในหูเราเนี่ยมีน้ำด้วยเหรอคะ
ฮะ
สงสัยอ่ะ
น้ำมันเข้าหูเราตอนไหนใช่ไหมครับจริงๆไอ้คำว่าน้ำในหูเนี่ยจริงๆน้ำที่ว่ามันคือของเหลวชนิดหนึ่งที่เป็นเหมือนน้ำเหลืองนะครับเขาเรียกภาษาแพทย์ว่า
เออนั่นน่ะสิ อ๋อ
endolymph lymph คือน้ำเหลืองนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเราทุกคนต้องมีครับแต่ทีนี้เนี่ย
อ๋อ
มันมีคำคำหนึ่งครับคุณปริ้น ที่เราอาจจะต้องทำความเข้าใจนิดนึงนะฮะนั่นก็คือคำว่าบ้านหมุน
อืม
นะครับใครไม่เคยเป็นจะไม่รู้เลยบ้านหมุนมันจะลักษณะเหมือนกับบางทีเนี่ยมันยิ่งกว่าเรือโครงอีกครับเพราะเรารู้สึกว่ามันทุกอย่างมันหมุนติ้วเพดานก็หมุน
ค่ะ ค่ะ ใช่ใช่ทรงตัวไม่ได้เลย
นะฮะ ทรงตัวไม่ได้ต้องจับอะไรไว้ข้างๆเลยไอ้คำว่าบ้านหมุนเนี่ยมันเป็นเหมือนกับเป็นร่มคันใหญ่
อืม ค่ะ
ที่มันอาจจะมีได้จากหลายสาเหตุนะครับไอ้ตัวบ้านหมุนเนี่ยคือ
อ๋อ
vertigo อาจจะเกิดได้จากเรื่องของน้ำในหูไม่เท่ากันหรือในบางคนอาจจะเกิดจากปัญหาหูชั้นในไปจนถึงเรื่องของในสมองอย่างเช่น
อืม ค่ะ ค่ะ
มะเร็งเนื้องอกในสมองเนื้องอกของเส้นประสาทเสียงก็ได้
อ๋อ อืม
นะครับหรือเกิดจากหินปูนเล็กๆที่เรามองไม่เห็นเนี่ยครับ
อืม ค่ะ
มันเคลื่อนหรือมันเลื่อนที่ก็ได้ครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นอาการบ้านหมุนมันก็เกิดได้จากหลายสาเหตุ
หลายผู้ร้ายใช่ครับ
ใช่หนึ่งในนั้นก็คือน้ำในหูไม่เท่ากันทีนี้ไออาการที่ว่าน้ำในหูไม่เท่ากันเนี่ยเราจะรู้ได้ยังไงคะว่าเรามีอาการนี้
เราจะสังเกตตัวเองดูก็ได้ครับว่า
อืม
คือเวลาที่มันมีอาการเนี่ยบางทีมันจะเหมือนกับโคลงๆนะครับหรือถ้าชัดเจนก็คือรู้สึกว่า
อ๋อ
object หรือว่าสิ่งต่างๆรอบตัวเนี่ยมันหมุนนะครับเพดาน
มันเคลื่อนที่ตลอดเวลา
ใช่ทั้งที่มันไม่ได้เคลื่อนที่พูดง่ายๆถูกครับพูดง่ายๆมันคือเหมือนกับอาการหมุนหลอนน่ะท่านผู้ฟังนะครับ
จับก็ไม่โดนสักที โอ้
ของจริงมันไม่ได้หมุนแต่ว่าเรารู้สึกว่าหมุนบ้านหมุนจนเราจะต้องจับนะครับจับขอบหรือว่าจับราวอะไรเอาไว้ครับ
ค่ะ อืม แล้วก็กระทบกับชีวิตประจำวันเลยทำอะไรก็ลำบากอืม
มาก โอ้โหคุณปีลองนึกภาพนะถ้าเกิดมันไปหมุนตอนอยู่ในกิจกรรมบางอย่างเช่นขับรถอย่างเงี้ยคุณผู้ชม่อันตรายมากเลยครับหรือไม่ต้องขับรถนะฮะที่เจอบ่อยเลยที่คนไข้ที่มาหาผมที่คลินิกแล้วผมมักจะเตือนเลยก็คือถ้าพี่บ้านหมุนอย่ายืนอาบน้ำเด็ดขาดเพราะว่าถ้ายืนแล้วผู้ใหญ่หลายคนล้มในท่ายืนอาบน้ำเพราะบ้านมันหมุนตอนนั้นตอนที่กำลังก้มหัวกำลังสระผมเนี่ยแหละครับเพราะฉะนั้นผู้ให้ญ่นะครับอยากจะให้แบบหาเก้าอี้ไว้นั่งนั่งสระผมนั่งอาบน้ำครับ
อืม ใช ค่ะ อืม อืม ค่ะ โอ ค่ะ ค่ะอันนี้ถามคุณหมอว่าคนกลุ่มไหนเป็นกลุ่มเสี่ยงที่มักจะมีอาการแบบนี้
ให้คุณปริ้นทายก่อนดีกว่าว่าน่าจะเป็นคนกลุ่มไหนตะกี้เราพูดกันไปเหมือนกับผู้ใหญ่เนาะ
อ๋อ อืมต้องเป็นผู้สูงอายุไหมคะ
สายแบบ เหมือนกับสายรุ่นใหญ่ใช่ไหมฮะ
อาใช่ไหม
จริงๆผู้ใหญ่เจอเยอะแต่จะบอกให้ว่าคนอายุน้อยก็เจอครับ
ค่ะ
มีการเจอในคนอายุ20กว่าก็มีนะครับคนที่เป็นนักกีฬาก็เจอ
อ๋อ ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นพูดง่ายๆว่าอาการบ้านหมุนหรือ vertigo เนี่ยครับอาจจะเจอได้ในวัยอายุน้อยๆก็ได้ครับ
ค่ะแล้วมันเกี่ยวข้องกับพฤติกรรมเราไหมคะที่ทำให้น้ำในหูไม่เท่ากัน
เกี่ยวครับ มันจะต้องมีอะไรบางอย่างที่มากระตุ้นทำให้เกิดบ้านหมุน
อืม
มีพฤติกรรมเสี่ยงหรือบางทีเราอาจจะไม่รู้ตัวก็ได้ครับอย่างเช่นการขาดน้ำอดน้ำนะครับหรือว่าภาวะเครียดอดนอนพวกนี้อาจจะไปกระตุ้นได้เหมือนกันครับ
อื ม ค่ะ ค่ะ พวกนี้เนี่ยมันสะสมนานไหมคือพฤติกรรมเหล่านี้เนี่ยถึงจะทำให้เกิดอาการบ้านหมุน
บางทีวันร้ายคืนร้ายเนี่ยครับพอเราอดนอนด้วยผสมกับอดน้ำนะครับดื่มแอลกอฮอล์เข้าไปอีกบางทีพวกนี้มันก็กระตุ้นให้เกิดขึ้นมาได้เลยครับ
ค่ะ อ๋อก็เหมือนเราร่างกายอ่อนแอใช่ไหมคะแล้วก็เลยทำให้เกิดอาการเหล่านี้ทีนี้ถ้าหากว่าเรามีอาการเหล่านี้แล้วนะคะการจะรักษามันต้องรักษายังไงคะคุณหมอ
ใช่ถูกต้องครับ ตามต้นเหตุครับ
อืม
ถ้าเกิดว่าเรารู้แล้วว่ามันเกิดจากหินปูนในหูนะครับมันแกว่งหรือมันเลื่อนที่หินปูนพวกนี้นะครับเขาเรียกว่าเป็น
ค่ะ เออ
otolith หรือว่า otoconia
ค่ะ
ตัวหินปูนตัวนี้ครับมันเล็กมากจนกระทั่งว่าเราต้องใช้กล้องจุลทรรศน์ส่องเพราะมันอยู่ชั้นในเลยหูชั้นในของเราทีนี้มันจะมีกระบวนการที่ช่วยเรียกว่าใช้ท่ากายภาพบำบัด
อืม ค่ะ อ๋อ อื
นะครับ
ม
คือท่าพวกนี้เนี่ยเขาเรียก Epley Maneuver ถ้าเกิดว่าใครอยากรู้นะลองไป search ดูใน YouTube ก็ได้นะครับ Epley นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ท่าพวกนี้เนี่ยมันจะเป็นท่าที่บิดศีรษะเอียงหน้ามันจะมีองศาของมันซึ่งจะทำให้ตัวหินปูนเนี่ยมันกลับเข้าที่ตอนเด็กๆคุณปริ้นเคยเล่นนี่ไหมครับมันจะมีเกมนะฮะที่เหมือนกับมีลูกปัดเล็กๆครับแล้วก็มีรูที่เราจะต้องแบบแกว่งมันไปแกว่งมันมากรอกมันไปให้มันลงรู
อ๋อ อืม อืม อาค่ะๆใช่
เหมือนเล่นกอล์ฟเล็กๆเหมือนกันเลยครับกลไกของไอ้ตัวการที่กายภาพบำบัดหูเราเนี่ยก็คือเขาจะต้องกรอกศีรษะเราไปนะฮะแต่มันจะมีองศาที่กำหนดไว้เพื่อให้ตัวหินปูนเนี่ยมันกลับเข้าไปอยู่ในเบ้าของมันหรืออยู่ในที่ของมันอันนี้ก็คือทางหนึ่งนะครับในการช่วย
ค่ะ อื ม ค่ะ อ๋อ ค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะน้องๆ หลังจากดูรายการคนสู้โรค เราได้ไปรู้จักน้ำในหู โรคน้ำในหูไม่เท่ากัน และวิธีการรักษามาแล้วนะคะ เป็นประโยชน์มากๆเลยค่ะ น้องๆ คะ ในสำนวนไทยก็มีสำนวนที่มีคำว่าหูด้วยนะคะ น้องๆ พอจะนึกออกไหมคะว่าสำนวนอะไร ครูปูจะบอกให้ค่ะว่าวันนี้ครูปูจะพาน้องๆ ไปรู้จักสำนวน เอาหูไปนา เอาตาไปไร่ค่ะ สำนวนเอาหูไปนาเอาตาไปไร่มีความหมายว่าทำไม่รู้ไม่เห็นเรื่องใดเรื่องหนึ่งค่ะ แล้วก็ปล่อยให้เรื่องนั้นๆผ่านเลยไปค่ะ น้องๆ คะลองจินตนาการตามครูปูนะคะ ว่าถ้าเราเอาหูไปไว้ที่หนึ่งเอาตาไปไว้ที่หนึ่งแสดงว่าเราก็จะไม่รู้ไม่เห็นอะไรเลย เพราะไม่มีทั้งหูและไม่มีทั้งตาใช่ไหมคะ แบบนี้แหละค่ะ จึงเป็นที่มาของการเปรียบเทียบสำนวน เอาหูไปนาเอาตาไปไร่กับคนที่ไม่สนใจเรื่องอะไรเลยค่ะ น้องๆ คะ หูเป็นอวัยวะที่ทำให้เราได้ยินเสียงใช่ไหมคะ แต่ก็มีคนกลุ่มหนึ่งที่เขาไม่สามารถได้ยินเสียงได้ นั่นก็คือคนหูหนวกค่ะ แต่เขาก็สามารถร่าเริงในโลกเงียบๆของเขาได้ เราจะไปดูด้วยกันในรายการชีวิตใครใช้ซะ Live Your Life ค่ะ
ดิฉันชื่อเชอรี่ค่ะ ภาษามือเป็นแบบนี้นะคะ ทำอาชีพอะไรก็เป็นแม่บ้านค่ะ ดูแลสามีค่ะ ดิฉันเป็นคนหูหนวกค่ะ แต่งงานกับคนหูดีค่ะ เชอรี่เป็นคนชอบเที่ยวนะคะ ชอบไปเที่ยวต่างประเทศค่ะ เพราะว่าได้ประสบการณ์ แล้วก็ได้เดินเที่ยว ได้ออกกำลังกาย ได้ประสบการณ์ที่ดีมากเลยค่ะ เป็นคนชอบเรื่องเที่ยวมากด้วยค่ะ
วันนี้เชอรี่จะมาเที่ยวที่ตลาดบางน้ำผึ้งอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ จากกรุงเทพขึ้นเรือที่วัดบางนานอก ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยามาลงที่วัดบางน้ำผึ้งนอก เชอรี่ไม่ได้มาเที่ยวคนเดียวนะครับวันนี้ เพราะว่านัดเฟิร์สเพื่อนหูหนวกเหมือนกันไว้ที่นี่
ดิฉันชื่อเฟิร์สนะคะ ก็มีอาชีพเป็นนางแบบค่ะ ตอนนี้เรียนปริญญาตรี อยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตค่ะ
เราไปดูกันครับคนหูหนวกเขาไปเที่ยวกันอย่างไร สามารถพูดคุยสื่อสารกันด้วยวิธีไหนไปครับ
อืม
สวัสดี
สวัสดี สบายดีปะ
สบายดี
ไม่ได้พบกันนานเลยนะ
ใช่ใช่ไม่เจอกันนานเลย เคยมาที่นี่หรือยัง
ฉันไม่เคยมาที่นี่อ่ะ แล้วเธอเคยมาหรือยัง
อืมไม่เคยมาที่นี่เหมือนกันเลยอ่ะอ๋อเดี๋ยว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 เห็นว่าตรงนั้นมีที่เช่าจักรยานนะ
เออ เห็นเหมือนกันว่ามีแผนที่ปะ เออ จะไปไหนอะไปไหนดีอะ
ไปดูแผนที่กันก่อนดีกว่าไปไป
โอเคได้ได้ คิดว่าเราจะไปที่ไหนอะเลือกที่ไหนดี
อืม คิดว่าที่นี่ไหม คิดว่านี่ไหม ที่นี่ไหม
บ้านทูบเหรอ เริ่มที่นี่เหรอ
คิดว่าน่าสนใจดีนะ พร้อมไหม
โอเคปะปะ
ไปเช่าจักรยานกัน
จักรยานเช่าด้านนี้นะครับ50 บาททั้งวันนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ให้เช่าคันเท่าไหร่คะ
ครับ
สองคันเท่าไหร่คะ อ๋อ50 บาท
50 เหรอคะ ใช้บัตรประชาชนด้วยเปล่าใช้บัตรประชาชนด้วยใช่
ใช้บัตรไหม
บัตร
ไหมคะ
โอเคโอเค โอเคอยู่
สองคันนะคะ
สองคัน โอเค ทุกวันนี้มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติคนไทยแล้วก็จะมีพิเศษก็คือคนหูหนวกคนพิการเงี้ยเข้ามาเช่าจักรยานเขาจะมากันเป็นกลุ่มเป็นก้อนประมาณ 4-5 คนโดยที่เราไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเขาเป็นคนหูหนวกเราพูดไปคือจักรยานเช่าแต่เขาจะทำไม้ทำมือถามว่าเท่าไหร่เราก็บอกเขาว่า50พอเราหยิบรถคันหนึ่งเขาบอกจะทำมืออย่างนี้ รถคันนี้สูงไปเขาหาขอต่ำๆลงหน่อยเราก็จะหารถที่ต่ำกว่านี้หรือบางทีเราจะปรับเบาะให้เขาแล้วเขาให้ทดลองขี่ดูเสร็จแล้วปุ๊บเราก็จะมีแผนที่ให้แจกให้เขา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูแผนที่ก่อนสิว่าไปที่ไหน
เออลืมดูเลย
อันนี้ อันนี้คือแผนที่ของที่นี่นะ เราจะไปตรงนี้ ตรงบ้านทูบ
ไปทางนี้ใช่ไหม โอเคนะ นำนะ เอากระเป๋าไว้ข้างหน้าก่อนสิ
พร้อมนะ ไป
เฟิร์สเกิดมาก็เป็นคนหูหนวก100%เลยนะคะ แต่ว่าเมื่อก่อนไม่ได้ใช้ภาษามือเลยค่ะ เพราะว่าไปโรงเรียนสอนอ่านปากอะค่ะ คือแม่ของเฟิร์สอะค่ะ ไม่ชอบให้สื่อสารด้วยภาษามือ แม่ฝึกให้อ่านปากอย่างเดียวเลยค่ะ อย่างเชอรี่เนี่ยใช่ไหมคะ เรารู้จักกันตั้งแต่ปี 2013 ค่ะ ที่เฟิร์สเข้าแข่งขัน Mr. and Miss Deaf Thailand แล้วเชอรี่ก็มาดูค่ะ
เรื่องปั่นจักรยานเนี่ยเชอรี่ปั่นไม่ค่อยคล่องเลยค่ะ เราก็ต้องลองไปดูค่ะ หลังจากที่เราเช่าจักรยานมาได้แล้ว เราก็ปั่นเล่นกันค่ะ ที่นี่เขาให้เช่าจักรยานในราคา 50 บาท ต้องให้บัตรประชาชนด้วยนะคะ ไว้เป็นหลักฐาน เพราะว่าถ้าหายไปแล้วเราก็อาจจะถูกปรับได้ เพราะฉะนั้นเราต้องเอาบัตรประชาชนไว้ให้เขา แล้วก็จ่ายตังค์50 บาท ส่วนทางที่ปั่นก็เล็กเหมือนกันค่ะ รู้สึกตื่นเต้น เพราะว่าที่นี่เขาปั่นจักรยานแบบสวนกันไปสวนกันมาก็หวาดเสียวอยู่อะค่ะ
สำหรับเฟิร์สใช่ไหมคะ ที่บางน้ำผึ้งเนี่ยนะคะ ไม่เคยมาเลยค่ะ ครั้งนี้เป็นครั้งแรก เหมือนแบบว่าที่นี่มีธรรมชาติ มีทะเล แม่น้ำด้วยค่ะ รู้สึกว่ามันเที่ยวได้สนุกแล้วก็มีความสุขค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะน้องๆ เห็นไหมคะว่าถึงแม้จะเป็นคนหูหนวก โลกของเขาไม่ได้ยินเสียงอะไร แต่เขาก็สามารถใช้ชีวิตให้มีความสุขและสนุกได้นะคะ นี่แหละค่ะก็ได้ข้อคิดที่ว่าจริงๆ แล้วความสุขของเราไม่มีข้อจำกัด อยู่ที่ว่าเราจะมองโลกอย่างไรค่ะน้องๆ และในตอนนี้นะคะ ครูปูก็อยากจะชวนน้องๆ มาฝึกเขียนและใช้คำไทยให้ถูกต้องในข้อความนี้ค่ะ คนพิการก็มีประสบการณ์ที่สนุกได้ แม้โลกของเขาจะเงียบไปตลอดกาลอีกครั้งนะคะ คนพิการก็มีประสบการณ์ที่สนุกได้ แม้โลกของเขาจะเงียบไปตลอดกาลน้องๆ คะคำว่าการเขียนสะกดอย่างไรคะ คำแรกพิการ การเขียนสะกดอย่างไรคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกคำตอบก็คือกอไก่สระอารอเรือค่ะ คำที่สองประสบการณ์ การเขียนสะกดอย่างไรคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกคำตอบก็คือกอไก่สระอารอเรือนอเณรการันต์ค่ะ และคำที่สามคำว่าการ เขียนสะกดอย่างไรคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกคำตอบก็คือกอไก่สระอาลอลิงค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะน้องๆ เขียนสะกดกันถูกต้องไหมคะ เมื่อรู้วิธีการเขียนสะกดที่ถูกต้องแล้ว เรามาดูความหมายของแต่ละคำด้วยกันเลยค่ะ คำแรกนะคะคำว่าพิการมีความหมายว่าเสียอวัยวะ หรือเสียไปจากสภาพเดิมค่ะ คำที่สองนะคะคำว่าประสบการณ์ มีความหมายว่า ความชัดเจนที่เกิดจากการกระทำหรือการได้พบเห็นค่ะ และคำสุดท้ายนะคะคำว่าการมีความหมายว่า เวลา คราว ครั้งค่ะ น้องๆ คะ เมื่อรู้ความหมายแล้วอย่าลืมนำไปใช้ให้ถูกต้องนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณหอหู ที่มาเป็นผู้ช่วยครูปูในการพาน้องๆ ไปเรียนรู้ภาษาไทย ผ่านเรื่องราวต่างๆ ที่น่าสนใจ เห็นไหมคะว่าภาษาไทยไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในห้องเรียน หรือในหนังสือเรียนเท่านั้น แต่ภาษาไทยอยู่รอบๆตัวเราค่ะ มาเรียนรู้และเก่งภาษาไทยไปด้วยกันในรายการภาษาไทยไม่จำกัด พบกับครูปูได้ใหม่ในตอนหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ